ช่ไวน์ที่คุณต้องมี Gorenje รุ่นนี้นะคะ สีดำจากประเทศสโลวีเนีย ตู้แช่ไวน์ สิบเก้า ขวด เป็นตู้แบบ Single Temperature Zone ที่ปรับเป็นโซนเดียวได้ ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรูค่ะ จับวางตรงไหนก็ดูดี มีขนาดตามนี้เลยค่ะ ด้ามจับแข็งแรงหรูหราค่ะ ด้านในเป็นชั้นวางไม้โอ๊กหกชั้นค่ะ พร้อมกับรางเลื่อนแบบ telescopic ค่ะที่ขยายได้เต็มที่ เลื่อนเก็บแบบ soft close และที่สำคัญค่ะ ประตูเปลี่ยนฝั่งเปิดได้นะ ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และกดปุ่ม power ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด สอง ปุ่มค้างนะคะ เพื่อปลดล็อกและมีปุ่มเปิดไฟ แอล อี ดี สีฟ้าแบบนี้สวยๆ บนเพดานด้วย สำหรับการตั้งอุณหภูมินะคะ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ ห้า องศาถึง สิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ไวน์แดงอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศา และไวน์ขาวอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ส่วนระบบทำงานค่ะด้วยคอมเพรสเซอร์ หนึ่ง ตัวค่ะ พลังไฟฟ้ารวมใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์ ประสิทธิภาพการประหยัดนะคะ พลังงานระดับ A บวกค่ะ และยังบันทึกการตั้งค่าไว้นะคะ แม้ไฟดับรับประกัน สอง ปีภายใต้เงื่อนไขบริษัท ครบทั้งดีไซน์ความจุและฟังก์ชันในตู้เดียวแบบนี้กดเลยค่ะ